เอา
เร็วเร็วเร็วจะถ่ายรูปแล้ว สองข้าง
มึงก็ใส่พร้อมกันเต้
เออ
เออ ดีดีดีมึงบีบแน่นๆดิ
ล่อไปสิบ
โน่นโน่น
กว่ารูปแล้วนะเนี่ย
โน่น แปนไปแล้วมันอ่ะ
น้ำดีนะ
แล้วก็ถือขวดเบียร์ด้วยจะได้ถ่าย นั่นแหละหนึ่งแล้วก็นับแล้วก็ทำสองนิ้วข้าง ขวดเบียร์ข้าง เออแม่ เออจับกันเบียร์ สองนิ้วสองนิ้ว
ทำให้ได้ทำให้ได้
ทำเลยดิ โอ้โหมึง บีบแน่นๆดิแค่ยืดเนี่ยแค่ห่างแค่เนี้ยแล้วก็ เออ กดลงอะเนาะ เออ ไม่ไม่ไม่น้องอย่างงี้ดินี่ เนี่ยเอาขึ้นมา มึงเอางี้ลงด้วย แต่ว่าเอาเอาฝาฝาแทงอะแล้วก็เอาตรงเนี้ย
ไอ้หนุ่ยทำเป็นตัวอย่างให้มันดูหน่อยดิ
อย่าทะลึ่ง กดลงแล้วดึง
ถือว่าเสือเสียอ่ะ
โอ้ยพอฮะปวดหัว เราทำแบบน่ารักทั้งรูปเลย
อ่ะอ่ะทำดีๆดิ